สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้องขวัญจะมาแนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านปะขากางเกงยีนที่ขาดนะคะ ตัวนี้เราจะไม่ได้ปะแค่รอยขาดนะคะ เราจะปะรอบๆด้วยนะ น้องขวัญขีดมาแล้วค่ะว่าจะต้องปะประมาณไหน เพราะว่าตัวนี้มีความเปื่อยของผ้าเนาะ ตอนที่เราจะปะนะคะ ตัวนี้นะเราจะต้องเลาะตะเข็บข้างออกก่อนนะ เพราะว่ารอยขาดจะเป็นแผลใหญ่เนาะ จะได้เย็บง่ายค่ะ เราก็เตรียมผ้านะคะ เพื่อที่เราจะเอามาลองปะนะ ดูให้ได้ขนาดประมาณรอยขาดที่เราต้องการปะนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรากัดตะเข็บผ้าเอาด้านในออกมาก่อนนะ เพราะว่าตอนที่เราวางผ้าปะเราจะได้ปะสะดวกนะคะ เราก็เอาผ้าที่เราเตรียมไว้นะคะ รองด้านในเลยนะคะ วางลักษณะนี้นะ แล้วเราก็เกี่ยผ้าค่ะ พยายามเกี่ยผ้ารอยขาดให้เรียบนะคะ เพราะว่าตอนที่เราปะนะผ้าของตัวกางเกงอะค่ะ จะได้ไม่ย่นนะ เราก็ต้องเกี่ยช่วงก่อนที่เราจะปะให้เรียบก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะดูว่าเราจะปะไปทางทิศทางไหนนะคะ เราเริ่มปะเลยค่ะ ตัวนี้น้าขวัญจะปะเป็นตะข่ายก่อนนะคะ เพื่อที่ล็อกรอยขาดไว้นะคะ เราจะเดินเป็นตะข่ายเนาะ กางเกงตัวนี้ลูกค้าต้องการให้เราปะโดยรอบก็คือให้กว้างออกจากรอยขาดมากๆนะคะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าโดยรอบผ้าจะเปื่อยแล้ว ถ้าเราไม่ปะไว้ก็คือเผื่อวันข้างหน้าจะขาดอีก ลูกค้าก็เลยให้เราปะไปเลยนะคะ เราก็ถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีอันนี้น้าขวัญแนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เป็นช่างซ่อมผ้านะคะ ในกรณีที่เราเจอผ้าขาดลักษณะนี้นะคะ ถ้าผ้าโดยรอบเปื่อยนะคะ เพราะว่ากางเกงยีนเนาะผ้าโดยรอบก็จะเปื่อยอะค่ะ เราก็แนะนำลูกค้านะคะ แต่ว่าเราอย่าปะเลยนะคะ เพราะว่าหมายถึงว่าเราอย่าปะโดยภาระการที่ลูกค้าไม่ได้ตกลงกับเรานะคะ เพราะว่าการที่เราปะแผลกว้างขนาดนี้เราก็จะต้องคิดเงินลูกค้าเพิ่มค่ะ เราจะต้องถามลูกค้าก่อนนะว่าให้เราปะแบบไหนสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ที่ไม่ถนัดที่จะเกี่ยผ้าไปในขณะที่เรากำลังเย็บอยู่นะ ก็ก่อนที่เราจะเย็บอะค่ะ เราก็สามารถที่จะเอาเข็มหมุดกัดผ้าไว้ก่อนนะ เอาเข็มหมุดกัดผ้าไว้ก่อนเพื่อที่ให้ผ้าเรียบก่อนค่ะ อันนี้ก็คือน้องขวัญไม่ได้ใช้เข็มหมุดกัดนะคะ น้องขวัญใช้เกี่ยเอาเลยในขณะที่เย็บผ้าค่ะ แต่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะ ถ้าไม่ถนัดนะคะ น้องขวัญแนะนำนะ ให้ใช้เข็มหมุดอะค่ะ กัดไว้ก่อนนะโดยรอบ เพราะว่าพอเวลาเราปะผ้าลักษณะนี้นะคะ ปะลักษณะที่เดินเป็นตะข่ายนะคะ ด้านนอกจะต้องเรียบนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เรียบนะ พอเวลาเย็บออกมาแล้วจะเกิดรอยย่นนะคะ อันนี้น้องขวัญจะปะโดยรอบก็คือเป็นกรอบไปก่อนนะคะ พอเสร็จเรียบร้อย พอเป็นกรอบแล้ว เดี๋ยวน้องขวัญก็จะเดินเป็นตะข่ายอะค่ะ พอเราเย็บผ้าโดยรอบล็อกผ้าไว้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินเป็นตะข่ายแล้วนะคะ ก็คือจะใช้วิธีการเดินขึ้นไปสุดแล้วก็เดินกลับลงมาสุดนะคะ ตอนที่เราเดินเย็บวนเป็นตะข่ายนะคะ เราจะเดินห่างอยู่ที่1ตีนผีนะคะ ก็คือแต่ละเส้นนะเราจะเดินห่างกัน1ตีนผีนะคะ ใช้วิธีการเดินกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ จนกว่าจะครบรอยขาดนะคะ น้าขวัญขอสปีดคลิปนะคะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นจะช้าเกินไปเนาะ เพื่อนๆจะเสียเวลานะคะ วิธีการเย็บก็คือเราก็เดินวนไปแล้วก็วนกลับอะค่ะ แต่ในขณะที่เราวนไปวนกลับนะคะ เพื่อที่ให้เป็นตะข่ายนะ มือเราก็ต้องเกี่ยคอยเกี่ยผ้าด้วยนะคะ เกี่ยผ้ารอยขาดอะค่ะ เพื่อที่ไม่ให้รอยขาดแยกออกจากกันนะ ถ้ารอยขาดแยกออกจากกัน พอเวลาเราปะเสร็จแล้วรอยขาดจะไม่สวยนะ ก็พยายามเกี่ยผ้านะคะ พอเราเย็บเป็นตะข่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ด้านนอกจะเป็นลักษณะนี้นะ ด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อันนี้ผ้าที่ปะไม่พอน้าขวัญเลยต่อนะ จะได้ลักษณะนี้นะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้าขวัญให้เพื่อนๆ แต่งผ้ารอยขาดให้เรียบนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปะอีกรอบนึงค่ะ รอยขาดจะได้เรียบร้อยสวยนะ พอเราตัดริมผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะปะขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้อีกนะคะ เพื่อที่ปิดรอยเส้นด้ายสีขาวนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปะกันเลยค่ะ ตอนที่เราเริ่มปะผ้านะคะ สังเกตตีนผีนะคะ เราใช้ขาดันตีนผีขึ้นเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ตีนผีกดผ้าแน่นเกินไปค่ะ แล้วเราก็เริ่มปะเลยค่ะ วิธีการปะรอบนี้ก็คือเราจะปะแบบละเอียดนะคะ เพื่อที่เราจะปะปิดรอยเส้นด้ายสีขาวค่ะ ปะรอบนี้จะไม่ยากเหมือนตอนที่ปะเป็นตะข่ายนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือเราปะเป็นตะข่ายล็อกโดยรอบไปหมดแล้ว รอยขาดก็จะไม่อ้าค่ะ จะแบบรอยขาดก็จะเรียบอยู่แล้วนะ พอเวลาตอนที่เรามาปะแบบละเอียดเราก็คือปล่อยไปแค่ตามแรงจักรดึงอะค่ะ พอปะเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาก็จะได้ลักษณะนี้นะ อันนี้คือด้านนอกนะคะ อันนี้คือด้านในนะ ด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ที่เราปะนะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเย็บตะเข็บด้านข้างปิดเลยค่ะ ตอนที่เราเย็บตะเข็บด้านข้างปิดนะคะ เราก็กางเกงตัวนี้มีรอยฟอกขึ้นเยอะนะคะ เราก็พยายามเย็บให้ตะเข็บตรงกันนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เห็นรอยผ้าที่เป็นสีต่างอะค่ะ ออกไปด้านนอกนะ เราเดินเย็บตะเข็บด้านข้างให้ลูกค้า2รอบนะคะ เพราะว่าเราใช้ด้ายที่เป็นด้ายเย็บธรรมดาเย็บให้ลูกค้านะ กางเกงเป็นผ้ายีนเป็นผ้าแข็งอะค่ะ ถ้าเราเย็บให้ลูกค้ารอบเดียวก็จะขาดง่ายนะคะ พอเย็บตะเข็บปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้องขวัญไปกางให้ดูโดยรวมที่โต๊ะนะคะ อันนี้นะคะน้องขวัญก็ปะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ออกมาโดยรวมก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าให้น้องขวัญปะทั้งสองข้างนะ แต่ว่าปะให้ดูแค่ข้างเดียวนะ จุดนี้ก็คือชอล์กนะคะ ที่เรามาร์กตำแหน่งไว้นะว่าเราจะเดินตะข่ายไปถึงตรงไหนนะคะ ส่วนตรงรอยแผลขาดเราก็ปะแบบละเอียดนะคะ อีกข้างหนึ่งเราก็ใช้วิธีเดียวกันค่ะ โดยรวมก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ทั้งสองข้างที่น้องขวัญปะนะคะ คลิปนี้น้องขวัญก็แนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแค่นี้นะคะ อย่างไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องขวัญด้วยเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องขวัญด้วยนะคะ คลิปนี้น้องขวัญสวัสดีค่ะ